โอ้ย นู่น นู่น ดู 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 ดู
ไหน
ดู
ให้แล้วเขาจะ
เออ นะ
กระแลนลงมากระแลนพระเจ้านะกระแลน
นู่น เอา ดูนะ ดู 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 โอ้โห
โอ้โห แน่นอนเลย
ต่อแถว ต่อแถว
ต่อแถวกันดีๆ ต่อแถวกัน
โอ้ย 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 นู่น
เอาเด้อ เอา
มีกล้วย ข้าวโพด
เอากล้วยมาสัก 100 ดิ
เอาลูก เอาเย็น
นู่น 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 ดู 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 จะขับรถแล้วนั่น เดี๋ยวจะขับรถแล้วนะ เอา เอา
เอา กินไหนจ้าดูตรงไหน
ให้ตัวเล็กๆ อ่ะ นี่ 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 ตัวท้องเนี่ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย เอานั่น ญาติ
โอ้ย นู่น นู่น
โดนหลังคารถกูเลย
จะขับรถแล้วนั่น
ไป ไป พยานกล้วยไหมครับ ไปถ่าย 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 นักเลงเลย
ดู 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 นู่น
เอา โอ้โห เกาะอยู่กับหลังแม่นะ ไหน ไปอยู่กับจ๋อไหม ไปอยู่กับจ๋อไหม ไปอยู่กับจ๋อแล้ว
ไปอยู่กับจ๋อ
แดงๆ พี่ถือไว้ พี่ถือไว้ ผมให้ พี่จะเอาให้พี่
มา มา มาแล้ว
มา
มันไม่กัดหมาเหรอ
มา มาเร็ว หิวมาก หิวมาก
โอ้ย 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 ดู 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 โอ้ย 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 ดู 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 รอพระอาจารย์ ดู ลูก ลูก ดู ดู
โอ้ย เห็นเป็นอะไร โอ้โห อ่ะ
ดู โอ้โห
ช่วยให้ได้ทุกตัว
เดี๋ยวลูก ช่วยให้ได้ทุกตัว เดี๋ยวใจเย็นๆ ลูก ใจเย็น
โยนไปมั่ง
โอ้โห ดูอาแขนนะ อาแขนนะ
โอ้โห โอ้โห
อาแขน
ระวังรถเขาเหยียบนะ
ไอ้จ๋อ ไอ้จ๋อ
ระวังรถเขาเหยียบ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ย นี่มีลูก เอาไปรอก่อนลูก โอ้ย โอ้ย
นู่น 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 พระอาจารย์ดึงลูก มีลูกด้วย ดึง
โอ้โห ดึงจีวรไว้ไว้ โอ้ย
เอา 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 แล้ว
อันนี้ให้ตัวมีลูกอ่ะ
อ๋อ
ตัวมีลูก นั่งเป็นแถวเลยอ่ะ
อืม
เอาเนี่ย เอา ปึ๊บ
ไม่ได้เลย นั่งอยู่
โอ้ย นู่น นู่น ดู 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 ดู
ไหน ไหน
ดู
ให้แล้วเขาจะ
เออ เออ นะ
กระแลนลงมากระแลนพระเจ้านะกระแลน
เออ นู่น เอา ดูนะ ดู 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 โอ้โห
โอ้โห แน่นอนเลย
อีกระแลนมัน
เลยจักแลนเหรอ อ๋อ จักแลนปีนหัวเลย โอ้โห
จับได้ จับได้ อีตัวนี้ ตัวนี้จับได้นะคะ จับได้ค่ะ
อ๋อ
เออ เนี่ย เนี่ย แบมือ แบมือ แบมือ
อุ้ย อุ้ย
ขอน่ะ
ขอ
ไหนลูก
โอ้ย
เอาเพิ่มไหมคะ เอาอีกเข่งหนึ่งไหมคะ
เอาอีกสัก 100 มา
โอ้ย
ไหนลูก อ่ะ น้อย น้อย น้อย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตัวไหนไปอยู่กับจ๋อแล้ว
โอ้ย อยากได้
ตัวไหนไปอยู่กับจ๋อวะ
จะกี่อยากได้ขึ้นบ่าพระอาจารย์นั่งก็ <laughs>
เออ
กล้าเลย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวรีบแย่งตังค์
ถือก่อน
ใช่ไหม
อ่ะตอนนี้อะไร
อุ้ยอ้วนมาแล้วเร็ว
อ่ะตัวไหนเป็นตัวแรกอ่ะเออ
อุ้ยอุ้ยรอรออุ้ยอุ้ย
เหลือตัวเล็กมันไม่มีอะไรกินเลยเขาจะทานว่า
โยนดิโยนดิคน
เนาะเนาะลูกลูก
โอ้ดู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 รออุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่น
ขอโทษลูกขอโทษ
เด้อเด้ออุ้ยตัวหน่อยเอ้ย
ไม่กัดไม่กัดไอ้อ้วนกัดเขาทำไม
ไปไข่หำเหมือนกันเลยเนี่ย
ฮะน้อยจ๋อหรือเปล่า
ไข่หำมันไข่หำมันเนี่ยน้อยเนี่ยนะไปไข่หำมัน
น้องจ๋อ
ไหน
เราทานไข่จ๋อขำไข่
นี่
โอ้ยเกาะเกาะเกาะพี่เอกเลยอ่ะเออ
โอ้ยดึงดึงดึงโอ้ยดึง
พอมันได้เสร็จมันรีบวิ่งเนาะเพราะกลัวตัวอื่นกัดเนาะ
ลูกฝากกินไปกันเขา
อุ้ยดูอมไว้พระอาจารย์
ตัวก็ไม่กล้ามาเด็ก
ดูอมอมใส่คางไว้ด้วยโอ้ไม่ลูก
ให้ก็ไม่กิน
โอ้เกาะข้างหลังด้วย
เย็น
เกาะข้างหลังด้วย
ทำไม่ง่ายเลยเนี่ย
ดู
ใหญ่
โอ้โห
อื้อหือ
จะไปการจะมีเวลาไปหรือเปล่า
ฟอแดนฟอแดนไม่ได้หน่อยก็ไม่ได้กินมันเขากวนหมดเนี่ย
ยังไม่ได้ค่ะอาจารย์ตัวนี้ยังไม่ได้ตัวที่ก่อนค่ะ
กินยัง
อืมเออ
ดูตัวนั้นนั่งกินไว้ตัวน้อยนั่งกินด้วยอ่ะจับขาไว้เลยตัวนี้ไว้จับขาไว้เลยอ่ะให้โอ้โหจับขาไว้เลยโอ้เราคิดเอาเนี่ยแล้วก็ซูมเดี๋ยวเขาจะมากินอ่ะ
ดูนั่นนั่นนั่นไม่ได้กินเลยน้องดูดิมันไม่ได้ถึงไม่กล้าเยอะไป
เอา
มึงอย่ามึนเหรอวะทำไงนะบักคนนึงทำ
รอบักคำใหญ่บักคำต้นบ่โอเค
แล้วก็มีพี่ใจพี่ใจซื้อทีละ50
ไหนให้ตัวน้อยไว้ตัวน้อยมาเอออ่ะทำยังไงก่อนทำยังไงก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเออโอเคอ่ะ
หมดเลย
เดี๋ยววันหน้า
ไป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 
โอ้โหหิวมันกิน
ไม่เป็นไรโยกเองค่ะ
ใส่ตะกร้าแกล้งมันเออดูก่อนก่อนถึงกระหางนะ
ดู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 
โอ้นอนเท่
ท่าชูเลย
โอ้โหนอน
ปากแล้วเต็มปาก
สบายเลยโอ้โหนอนสบาย
เต็มพุง
ชิวๆนี่โอ้โห
แหมไปนั่งบ่ายท่านอาจารย์เลย
อาจารย์ปิงดูปินลงจากเสาตัวเล็ก
เอาเอาเอาอ๋อ
ถ้าใครถามบอกชื่ออีกแลน
เอ้ย
โอ้โหเอาแล้วอ่ะเริ่มมา
เอ้ยเฮ้ย
กัดกัดกัดเอา
เฮ้ย
ไปมั่ว กอดขาไว้เลย มีกอดขาไว้ด้วยนะ เอา ขาไว้ โอ้ย น่ารักจังเลย เอา
เอาใจ เอาใจ
เออ กอดขาไปเลย
คิดถึงไอ้อ้วนแต่ก่อนเลย ไอ้อ้วนดึงจีวรไว้
เฮ้ย อะไรนะพี่ ไป
เอ้ย หัก ชู
มึงหลัง
นู่น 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 เอา เป็นแม่ย่านางไปเลยนี่ นี่
หมดละ
ดูอาจารย์
โอ้โห ไม่มีที่กินแล้วนะ
กินแล้วทิ้งเลย
นู่น นู่น เอา
เอาขึ้นรถเลย
โอ้ เอา